Hey new out Robux Mart.
To main me.
Koha.
You can't hang to a siwa. Two core jarp on Robux.
Heyud, me Kong D.
Siamrshop ร้านเติม Robux ราคาสบายกระเป๋า มีทั้งระบบกลุ่มและ ไอ ดี Pass ตั้งแต่ rate ห้าถึง rate เจ็ด และยังเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
O Yila Robux Mod Tum Ni D.
LawaBux ร้านเติม Robux ราคามิตรภาพ มีทั้งแฟนเพจ Facebook แล้วก็เว็บไซต์
Yak Hob, Tamai Yak Farm, Tong Chai V Lub. High Level Farm, Ran Rub Farm Blocks Fruit. Rakatuk, Link Tai Lang Clip.
เอาเฮ้ย เฮ้ย อยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้โห ตัวตา อะไรวะเนี่ย พลังอะไรอะโอ้โห แมป โอ้โห โคตรสวยอะโอ้โห อลังการสุดๆอะอะไรกัน นี่มันแมปอะไรกันเนี่ย เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้ เราอยู่กันในแมปเอ่อ แมปอะไรวะผมลืมชื่อแล้ว <laughs> ผมไปดูก่อนในแมป Sansaku Heaven นะครับ วันนี้ครับมาอยู่กันในแมปที่มีชื่อว่า Sansaku Heaven นะครับคุณผู้ชม แบบนี้เนี่ยมีคนหนึ่งส่งมานะฮะใน Discord ของผมเป็นแบบน่าจะเป็นแบบคนไทยนะครับ เพราะว่าคนที่ส่งมาเขาเหมือนจะเป็นเจ้าของแมปนะครับ แล้วเขาก็พิมพ์ภาษาไทยใส่ผม แสดงว่าแบบนี้เป็นแบบคนไทยนะครับ เขาบอกว่าแมปนี้เนี่ยมันเป็นแมปประมาณว่าเอ่อคล้ายๆโจโจ้ครับ แล้วมันก็แบบตัวละครแต่ละตัวมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยฮะ คือไม่รู้ว่าเขาจะเรียกว่าตัวอะไรดีวะ แต่มันก็เป็นประมาณเนี้ยฮะ โอเค ว่าแต่มาเล่นยังไงวะเนี่ย ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเป็นแบบสไตล์โจโจ้ใช่ป่ะ เราก็ต้องเก็บอะไรพวกนี้มาก่อนนะฮะ ผมคิดว่าสีแดงๆนี่จะเป็นแบบเอาไว้ restand ป่ะฮะ ไม่รู้อะผมเก็บไอ้เหลืองๆนี้มาก่อนนะครับ นี่ปึ๊บเขาให้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีอะไรเกิดขึ้นเปล่า เฮ้ย เฮ้ยผมได้ตัวอะไรมาวะ <laughs> โอเค เอาจริงมันก็ คือมันก็ไม่ใช่แบบโจโจ้เนี่ย เอ้ยมันก็เป็นโจโจ้แหละ แต่ว่าตัวของมันก็คือ เป็นแบบเหมือนเขา custom มาเองหรือเปล่าครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้แม่งนั่งทำอะไรอยู่วะ ตัวละครเขาเท่จังวะคุณผู้ชม ไม่ใช่เท่ดิ เฮ้ยน่ารักดีว่ะ เฮ้ยเขาลูบหัวกันอยู่เหรอ ลูบหัวอะไรตรงนี้ฮะ ฮะ มันหวานแหววแบวเบอร์ เฮ้ยเขาลุกขึ้นมาแล้วอ่ะ อย่านะ อย่านะ ที่แต่งตัวน่ากลัวมากเลย จริงๆนะฮะ แอดมินกลัวผมจะไม่รู้เรื่องอะไร เขาเลยทิ้งนี่ไว้ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม เขาเขียนว่าเป็นแนวผสม A B D A B D อะไรวะอาจจะย่อมาจากอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ อภิศาสตร์เดย์หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน บวกอนิเมะมากมายครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็น โอ ซี โอ ซี นี่คืออะไรวะ เขาทิ้งเทโร่มาให้เลยฮะ ผมน่าจะเป็นคนที่โง่สายตาเขามากเลย <laughs> แต่ความจริงก็คือผมก็โง่โง่จริงนั่นแหละคุณผู้ชม โอเค เราลองมาดูเทลโลเขากันดูนะฮะ มันก็จะมีบอกหลายอย่างนะครับคุณผู้ชม อย่างเช่นเจ้าพวกนี้เนี่ย เห็นปะมันก็จะมีแบบตัวเต็มไปหมดเลยเฮ้ย อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยซีซาร์ the Omega what the fuck เฮ้ยที่มัน stand อะไรกันเนี่ย อยากได้เป็นบ้าเลย โคตรเท่ซีซาร์ the Omega The World Over Heaven น่าจะเป็นแบบตัวปกตินะครับ แล้วเขาเอามารีพวกโมเดลต่างๆนะคุณผู้ชม The World at that โอ้แม่งอ่านยากจังวะ White Snake Sea Moon Made in Heaven แล้วเมื่อกี้ผมได้ตัวไหนมาวะ หัวเขียวๆ Keeper Queen เหรอ ผมได้ Keeper Queen มาเหรอวะ แต่ผมดันรีไปแล้วดิ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปหาตัวใหม่ เออจริงๆผมอยากได้ตัวนี้นะฮะ นี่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 ซีซาร์ดิโอเมก้านะคุณผู้ชม อยากได้มากเลยเว้ย <laughs> มันจะเท่ขนาดไหนวะเนี่ย <laughs> แม่งเป็นตัวแบบซูเปอร์ไซย่าโบลี่เลยฮะ โอเค เรามาหากันต่อนะครับ คือเกมนี้จะให้ผมสุ่ม stand อย่างเดียวเลยหรือเปล่าวะ หรือว่ามันมีอย่างอื่นให้ทำด้วย ปึ๊บ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอหาพวก stand นี้โหดๆก่อนนะฮะ ถ้าไม่ได้โหดๆนี่เราน่าจะยังไปทำอย่างอื่นไม่ได้ โอ้ที่ผมได้ตัวอะไรมาวะเนี่ย เป็นนักธนูนะครับ โอ้ยิง skill ไว้ด้วยว่ะ ขอไปอ่านในเทลโลแป๊บ มันคือตัวอะไร มันคือ ไฮโอเฟนกรีน โอ้ผมจำได้ผมเคยดูอยู่ ไอ้นี่เป็นตัวที่กากมากครับ ไอ้ไฮโอเฟนกรีนอะไรของมันเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ได้กากหรอกฮะ มันแค่โผล่มาเป็นตัวแรกๆแล้วมันก็โดนพระเอกจัดการเรียบร้อย <laughs> มันโดนพระเอกจัดการง่ายเกินครับ ผมเลยดูว่ามันกาก เออแต่จริงๆมันก็กากจริงนะ โอเค เรามาเปลี่ยนดีกว่า อันนี้ยังไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะ ปึ๊บ yes โอเค มา พลังใหม่ ชึบ ขอเถอะซีซัสดิโอเมก้า ต้องได้แล้วแหละ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย อุ้ย อุ้ยเขาสวยอะอุ้ย น่ารักว่ะ ตัว ตัวอะไรวะเนี่ย เป็นผู้หญิงตัวแดงๆ โอ้โห ต่อยอย่างรัวเลยเว้ย ไปหาดูแป๊บ คิงคิมสันเหรอ ไม่น่าใช่นะครับ ไม่น่าใช่ลักษณะแบบนี้ มันคือ Star Platinum พี หก น่าจะเป็นของภาคหกหรือเปล่าครับ เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ เฮ้ย แต่ตรงนี้ก็สนใจนะคุณผู้ชม นี่ All the World เอ ยู นี่มันมันย่อมาจากอะไรวะ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องแบบโจโซเท่าไหร่เนี่ยเขามีเทลโลให้ผมก็ยังงงๆอยู่ อ๋อ มันเหมือนจะมีพลังแบบหลายๆอย่างด้วยนะครับคุณผู้ชม ability เนี่ย เฮ้ย แล้วทำไมผมหาแต่ stand วะ ผมต้องไปหาพวกพลังมาจากไหนวะเนี่ย มันมี shop มี Zero Two มี Jenny the X Alter โอ้ แล้วผมจะไปเอาพลังต่างๆมาจากไหนวะเนี่ยคุณผู้ชมครับ คลิกเข้าไปไหมเฮ้ยผมชอบอันนี้ว่ะ Gate of อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย Gate of Sansaku ระดับ S S S เลยเหรอ โห แม่ง น่าจะหายากให้ดูนะฮะ เดี๋ยวลองรีใหม่ เราจะสุ่มจนกว่าจะได้ตัวที่พึงพอใจแล้วนะฮะ โอเค เอานี้มา หยิบมาแล้วสองอันมาเนี่ย <laughs> ฟึบ ตัวอะไรทีนี้ ศีรษะ เฮ้ย โอ้ ตัวอะไรไม่รู้ แต่โคตรเท่เลยอ่ะ อันนี้ครับ Go Experience ว้าว มันคือ Go Experience เว้ย แต่ว่าทำไมมันมาในรูปแบบประมาณนี้ เขาน่าจะรีมาฮะ รีทุกตัวเลยแหละ เอาตรงๆ โอเค โอเค ได้อยู่ กดตัวไหนไปท่าโพสวะ ผมอยากเห็นท่าโพสจังเลย ตัว K หรือเปล่า เอ้ย ตัว G สิ ตัว G นี่ไงฮะ โอ้โห แม่ง เกมนี้ไม่ติดเรทได้ไงวะเนี่ย <laughs> ติดเรทไหมเนี่ย ตัวผู้หญิงเนี่ย โอ้โห คือเอาสแตนโจโจ้มารีวิวเป็นตัวผู้หญิงนะ เอ้ย น่ารักดี น่ารัก สวยเลยอะ โอ้โห วับ นี่ จุ๊บเข้าไปหน่อย อ่ะ เราไปสำรวจแบบกันดีกว่านะฮะ อันนี้แม่งก็ยังไม่เลิกรูปหัวมึงเอาไงวะ เฮ้ย หวานแบบอะไรตรงนี้ โอ้ ผมตีแรงขึ้นแล้วฮะ ดีกว่าตอนที่ใช้ดาบฟันแม่งอีกเว้ย ตายซะตูด <laughs> นี่แหละ <laughs> เวิลด์ได้สแตนที่ค่อนข้างจะ โอ พี แล้วนะ เราก็จะเป็นประมาณนี้แหละ อันนี้ fast travel ครับ แบบเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็ว น่าจะเป็น warp ไปเลยนะครับ เราขอไปเดินสำรวจบริเวณอื่นดีกว่าเนี่ย อย่าเพิ่งมาใช้ fast travel นี่เลย เฮ้ย เขาสนใจพยายามจะตีผมอย่างเดียวเลยเว้ย มันจะล้างแค้นเหรอ ไม่รู้อะ ผมไม่อยากยุ่งด้วย หนีดีกว่า เฮ้ย แต่ map เขาสวยเลยครับคุณผู้ชม เฮ้ย map สวยโคตรเลย แต่อย่างเดียวที่อะไรต่างๆมาดูเล่นยากไปหน่อยเนี่ย กด M มีเมนู ผมมีเงินอยู่ สองร้อยห้าสิบ แล้วผมจะไปทำอะไรได้วะเนี่ย อ๋อ ถ้าเรากด M มันก็ขึ้นนะครับ Go Experience ลิ ลิ ลิเลีย ลิเลียน่าจะเป็นชื่อของเจ้าตัวนี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ หุย ตรงนั้นมีต้นซากุระอะไรไม่รู้ โอ้โห map โคตรสวยอะครับ map สวยมาก ผมชอบ map แบบนี้มากครับ สวยโคตรเลยอะแบบ เอาจริงมันก็ไม่ ไม่แหลกนะครับ ผมว่ามันลื่นด้วยนะครับคุณผู้ชมแบบนี้เนี่ย เฮ้ย อุโมงค์อะไรวะเนี่ย นี่มันอุโมงค์อะไรกัน โอ้ ผมหลงมาอยู่ในที่ไหนสักแห่งแล้วก็ไปดูครับคุณผู้ชม แม่ง กูอยู่ที่ไหนเนี่ย เดินมาที่ไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย เวรกรรมแล้วไง เรามาใช้ fast travel ดีกว่าฮะ ซึ่งเขาจะพา warp ไปไหน พา warp มาที่ศาลเจ้าสักอย่างหนึ่ง ตรงนี้มีตัวอะไรวะเนี่ย เป็นรูปอูฐอยู่บนหัวครับ ลองกดดูสิ โอ้ มันพาเรา warp ที่ทะเลทรายเลยครับคุณผู้ชม ตรงนี้มีร้านค้าด้วยเว้ย เฮ้ย เขาขายอะไรอะ ซาร่าคริสตัล ราคาแสนสองจะไปเอาเงินจากไหนวะเนี่ย มันทำเงินยังไงวะ มันไม่มี เอ็น พี ซี ให้ฆ่าซะเลยดิ ไม่มีพวกบอทพวกอะไรให้ผมจัดการเลยฮะ แล้วผมจะไปทำเงินได้ยังไง บ้าไปแล้ว หรือว่ามันมีพวก quest อะไรให้ทำวะคุณผู้ชม แต่ดูแล้วมันก็ไม่น่าจะมีนะครับ อ่า warp กับพี่เดือดีกว่า ตรงนี้ก็มี มีคุณผู้หญิงตรงนี้นะครับ คุณผู้หญิงจะพาเราไปไหน ฉันน่ะจะพานายไปที่ที่ดีมากเลยนะ ใช่หรอคุณผู้หญิง ไปดูดิเวตป้ากันดีโอ้โห ที่ไหนวะเนี่ย ไม่เป็นเมืองร้างวะ มันเงียบจังเลยวะ ผมว่าถ้าเขามี เอ็น พี ซี แล้วก็มีแบบทำ quest ทำเลเวลให้ก็น่าจะดีนะครับ แต่มันดันไม่มีเลยอะแล้วผมจะเพิ่มเงินยังไงวะเนี่ย เงินกูมีอยู่แค่สองร้อยห้าสิบเนี่ย หรือว่าผมเล่นไม่เป็นเองวะ อ๋อ น่าจะเป็นที่ผมเล่นไม่เป็นเองหรือเปล่าครับ จริงๆ น่าจะมีวิธีเล่นนะ มันมีตัวหนึ่งนะฮะที่ผมค่อนข้างสนใจอยู่ ก็คือตัวนี้ฮะ อาร์เทเรียเพนดากอน มันเป็นตัวจากเรื่องฟรีดนะครับสนใจอยู่ แต่จะสุ่มได้หรือเปล่า มันก็แล้วแต่ดวงแล้วนะ ทุกครั้งที่ดวงผมค่อนข้างเกลือนะครับคุณผู้ชม ใครๆก็รู้ ใครดูผมอยู่ก็รู้เลยว่าดวงเกลือมากเลยเว้ย ไม่รู้ไปเกลือยังไงมา ได้หรือเปล่า ไอตัวนี้อีกแล้ว โอ้โห ไอตัวนี้แม่ง <sighs> เคยใช้รอบนึงแม่งไม่ได้โหดเลยเลย เรียกกูสิวะ เออ ไม่ โอเค อย่าแย่งผม ตัวอะไรทีนี้ มึงเหี้ยวเหรอ โอ้ย เอาไปจากชีวิตกูเถอะไอหัวเขียว ทีฮะ ลองกันใหม่ดู ครั้งนี้ต้องได้แล้วแหละ ทำไม่ได้แล้วก็ปิดคลิปเลย เฮ้ย คุณลองอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เอาจริงๆแล้ว ต้องได้แล้ว มา ครั้งนี้แหละ ป้าบ เฮ้ย มึงอีกแล้วเหรอ อะไรวะ มาบ่อยอย่างวะ เฮ้ย งอกมาจากชีวิตกูเถอะ ขอครั้งสุดท้ายแล้ว ขอครั้งสุดท้าย ขอให้ได้จริงเถอะ ครั้งสุดท้าย อันนี้ครั้งสุดท้ายจริงแล้ว ขอให้ได้จริงๆ เฮ้ย ตัวอะไรอีกวะเนี่ย เออ แต่ก็เท่อยู่นะ น่าจะเป็น Killer Queen นะครับ แปลงโฉมมา ใช่ด้วย Killer Queen เป็นคิริสะ รู้สึกเล่นแล้วแบบ ดวงแบบถดถอย <laughs> ไม่มีดวงซะเลย ดักได้ตัวที่ต้องการไม่มีดวงซะเลย ปิดคลิปดีกว่า โอเคผมคุณผู้ชมไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็แบบนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ ผมชอบตรงที่แมปเขาสวยแหละ ใครอยากมาลองเล่นนะฮะ หรือว่าชอบตัวละครโจโจ้ที่เป็นผู้หญิงแบบนี้ก็มาเล่นกันได้เลยครับ ลิงก์ผมทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปเนี่ย โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ผมบ๊ายบาย โอ้ยท่าโพสเชียอะไรเนี่ย <laughs> ท่าโพสอะไรวะเนี่ย